สวัสดีค่ะ
อยู่กับช่องหมูนุ่นร้อย
เออชื่อหมูนุ่นอะไร
หมูนุ่นร้อยผัว
หมูนุ่นเลย
<laughs> วันนี้มีคนเปิดคลิปให้เรานะคะ วัยรุ่นกับแซมวิ่ง เอาขอขอแคปชั่นสักแคปชั่นก่อนสิ
ฮะ
ขอสักแคปชั่นก่อนสิ
เออครับ
แคปชั่นอะไรดีล่ะ
เอาเอาเอา
ติดฝนอาจจะเป็นไข้ติดใจอาจจะเป็นเธอ
เฮ้ย
อ๋อ
เฮ้ยเฮ้ยผัวเขาไม่อยู่แล้วนะเว้ย
เขาไม่มีผัว
เออเออ
อันนั้นพี่ชายเฉยๆ
พี่ชายเออ แซมไม่รู้เรื่อง
โอ้พี่แซม
เออ
เลยอ่ะ
ไม่รู้แล้วนี่
โอ้พลาดเลยวะ
อยู่ไหนมาแซมอ่ะ
คือเองก็รับรับจบเลย
รับจบยังไง
รับจบหมอเป็นหมอไง
อ๋
อ๋อ
เดี๋ยวพี่ชายเดี๋ยวพี่ชายเขามาได้เอง
อ
ชายเขามาไม่เป็นไร
เป็นไรไหม
ไม่เป็นไร
ไม่เป็นไรเหรอ
ครับ
เฮ้ยพี่ชายเขาเห็นเองเขาจะต่อยเองไหมนี่
ฮะ
ฮะ ถ้าพี่ชายเห็นเขาจะต่อยเองไหมนี่
ไม่ต่อยเขาไม่ต่อยหรอก
ใช่โบ
ใจสู้ไหม
สู้ไหมสู้สู้ได้ไหม
ฮะ สู้
เออ
สู้เหรอ
สู้ครับ
ได้เหรอ
ขับรถไถอย่าเล่นโทรศัพท์โอ้คุย
เออ
เออ
โทรศัพท์เลย
เออ
นาน
น่ะเห็นไหม
ทำตกอีกแล้ว
ไปสั่งการหน่อยดิ
อืม
ไม่ไหวเลยนะเนี่ย
ไปแล้วไปแล้ว
เนี่ยต้องไปสั่งการ เล่นแต่โทรศัพท์ไม่รู้เรื่องอะไรเลย
เราไปดูเขาจะสั่งงานยังไง
ไปเบิ่งเขาสั่งงาน
น้องเขาเป็น คนน่ารักนะคะทุกคนแบบมาก็ช่วยอะไรเงี้ย เอออยู่อยู่กับมันแล้วก็ตลกดีนะคะวัยรุ่นกัมพูชา เด็กปั้นแซมวิ่ง นุ่นคิดว่าไม่น่าจะเสร็จนะทุกคนเพราะว่ามันเยอะมาก ถ้าได้รถคีบนี่จะจะสุดยอดมากเลยค่ะ แต่ว่าคนงานก็เนาะ เอาสั่งงานสิ
เอาโทรศัพท์เก็บไว้ เอาโทรศัพท์เก็บไว้
เนี่ยค่ะ เขาเป็นคนคุมงาน เวลาเสียหมู เอาโทรศัพท์เก็บไว้ ทำงานอย่าเล่นโทรศัพท์ว่าถูกใจถูกใจอ่ะถูกใจอย่างแรง มาช่วยอีกนะคะ ช่วยยก เอาไว้ เอาเอา เขาบอกว่าว่างมาแค่วันนี้นะ พรุ่งนี้ไม่ว่างแล้ว คิวคิวมันยาวค่ะคิวมันยาว มันหนักนะคะทุกคนตอยางอะหนักมากนะ แล้วแบบใช้คนงานเนาะแล้วแบบเออก็สงสารเขาอยู่แต่ว่าก็ ไม่รู้จะยังไงเนาะ
พี่ชายพี่ชาย
พี่ชายโอเคไปเอาเอ็มร้อยกินไปจะเอาสปอนเซอร์กินไป
พี่ชาย ฮะ ไหน เอฟ ซี ไหนอีก
ว่าตาย
โอ้ย
ทุกคนดู
ครับผมสวัสดีครับ
โอ้ ยไอ้สัวตาย
ว่าไงครับน้อง
ตายลูกเขาสัว
น้องว่าไอ้ยายายาไอ้ยา เอฟ ซี ไหมนี่ เอฟ ซี ไหมนี่
ซีโทรมา
อ๋อเขามี
อืม กำลังดูอยู่นี่ อย่าติดตามอย่างเดียวต้องกดไลค์กดแชร์ด้วย
กดเซโอ้
โอ้ยพี่อยากขอเพิ่งแค่ <laughs> ตะกี้
ดีใจไหมได้คุยกับผมดีใจไหม
แล้ว ดีใจไหมได้คุยกับผมนี่ดีใจไหม
อืม
เย้
นี่แหละของจริงอยู่นี่แหละนี่นั่งอยู่ตรงหน้าแล้วนี่
อืม
จะแคปลงเฟซลงอะไรก็รีบแคป
เย้
เออ
เออผมมาถึงนี่แล้วเนาะ
อ๋อแล้วเล่นเฟซเล่นไลน์ไหมนี่
อืม
อืมโซเชียลโซเชียล
เล่นก็ต้องแคปลงเฟซลงอะไรดิโหเป็น
เอ อ
เอฟ ซี อะไรเนี่ยนี่
<laughs>
อ๋อเอฟ
เออ
ซี กัมพูชาวัยรุ่นด้วยต้องมีวัยรุ่นด้วย ไอ้ยาเขาแคปเลยโอ้ไม่ใช่
ไม่ใช่ไม่ใช่
แคปด้วยนี่แคปเอารีบแคปเร็วเดี๋ยวไปทำงานต่อเห็นไหมนี่มือเปื้อนแล้วนี่
เออ เยอะ
พี่นนท์ไม่อยู่พี่นนท์ดับแล้วพี่นนท์ไม่ดังแล้วนี่ทางนี้ดังแทนนี่โอ้ยไปถามหาทำไม
เออ
อืม
นะ
อืมตีเล็กสายมันอยู่นู่น อยู่โคราชพุ่น อยู่โคราชพุ่น เออเมนเอา
อะไร
วางสายเหรอ
ยังไม่ได้วาง
เอาแล้วปิดทำไมล่ะทำไมไม่เห็นล่ะ
เออ
อืมอืม
ทำไมไม่เห็นล่ะ เออเป็น เอฟ ซี อะไรไม่ให้เห็นหน้าเลยเออนี่เห็นแล้วนี่
เออ
ไหน มีสาวยังนี่มีสาวยัง
เออ
อ่ะ
เออเขาพูดจีบสาว
ขมุขมุกจีบสาวนะ บาส ลูกประจำตัวไม่ติดฝนเอ้ยไม่ไม่ ไม่ ไม่ไม่ นั่น
อะไรวะ
สะดุด
ไอ้
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเอาไม่เอาไม่เอาไม่เมื่อกี้ลิ้นมันพัน เมื่อกี้ลิ้นมันพันเอาไหม เอาสมุดเอาปากกามาจดด้วย เอาสมุดเอาปากกามาจดด้วย
เออ
เออ
อย่า เอฟ ซี ตัวจริงบอนี่ ตัวจริงเนี่ยนี่ ตัวจริงเลยนะ เออก็อย่าลืมแคปอย่าลืมแคปรูป อย่าลืมแคปรูปลงเฟซด้วยดิ
เออ
แซมวิ่ง แซมวิ่ง แซมแลน แซมแลน
เขาอยู่ไหนเนี่ย
แล้วอยู่จังหวัดไหนอยู่จังหวัดไหนนี่ โอ้อยู่ลำพูน
พูดใต้ได้ไหม พูดใต้ได้ไหม
ภาคเหนือไหนพูดพูดเหนือให้ฟังนี่
พูดใต้ได้ไหม พูดใต้
พูดพูดภาษาใต้ให้ฟังนี่ พูดภาษาใต้ดิ พูดเหนือบ่ค่อยเป็น
<laughs>
อ๋อยังดูอยู่
นางยังไม่ทันได้พูดแคปชั่นเลยอ่ะ
โอ้ เย้ เนี่ย วัยรุ่นกัมพูชา เอฟ ซี เยอะนะนี่
<laughs>
เยอะอ๋อเขาดูในโน้ตบุ๊กเหรอ้
โอ
โอ้
เจอวัยรุ่นก็มาบ้านกรวด
แล้วอยากเจอตัว ถ้าเจอตัวจริงแล้วจะทำอะไรเอา
เออ
อ๋อ
อ่าห้ามพูดห้ามพูดถึงน้องมิ่งห้ามพูดอย่าอย่าอย่าห้ามพูดห้ามพูด ไม่ให้พูดไม่ให้พูด
เนี่ย
ห้ามพูดห้ามพูดถึงน้องมิ่งอ่ะห้ามพูด
เป็นไร เป็นไรเป็นไร
อนาคตเป็นแฟน
เออ อ้าว
เอา
อ้าวไม่ชอบพี่แล้วเหรอ
ไม่บอก
โอ
ไม่บอกไม่บอก
้ยรุ่นหลายใจว่ะ
เป็น
โอ้ยรุ่นมันหลายใจแล้วเนี่ย
เออ
ฮะ
ไหนบอกว่าชอบพี่ไง
ไม่เอาไม่เอาน้องพี่แซมล่ะเอาน้องพี่แซมไหมล่ะ
ไอ้ยาเฮ้ยโยนมาอีกแล้วโอ้
เอาเอาน้องพี่แซมไหมล่ะ
ดูอ่ะ โอ
เฮ้น้องพี่แซมน่ารักเด้อ
้ ดูดู
อืม
อ้าวไม่เอาอีกน่ารักกว่าน้องมิ่งอีก ระดับนางฟ้า ระดับนางฟ้าเลยแหละน้องพี่แซมอ่ะ
แล้วเองชอบ